สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับ พาไปเที่ยวที่ลำปางครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่ที่นี่ครับที่ Lampang Geology Museum นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับ เมื่อก่อนเราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา จังหวัดลำปางชื่อยาวมาก แต่อันเนี้ยเป็นชื่อทางการนะครับ แต่เมื่อกี้นี่คือชื่อเล่นกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่มิวเซียมครับ เพราะว่าเป็นที่ทำงานของผมเอง วันนี้มาเปิดตัวเลยนะครับ ว่าที่นี่คือที่ทำงานของผมเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นมิวเซียมนะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นนักธรณีวิทยานะครับ ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกนี้ครับ เห็นไหมเกี่ยวกับธรณีวิทยาแล้วก็มีพวกซากดึกดำบรรพ์ด้วย แต่หลักๆที่ลำปางของเราไม่ได้พูดถึงพวกไดโนเสาร์นะครับ เราจะพูดถึงอีกหนึ่งกลุ่มนั่นก็คือของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ ซึ่งภาคเหนือของเรานี้พบเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้คลิปนี้เราพาทุกคนมาโปรโมทเพราะว่า อีกไม่กี่วันนะครับ ประเทศไทยก็จะเปิดประเทศแล้วนะฮะเราก็พร้อมครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เราเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะครับ ย้ำนะ อังคารจนถึงวันอาทิตย์ 9:30 นจนถึงตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ 4 โมงครับ แต่เนื่องด้วยว่าสถานการณ์โควิดในช่วงนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เราก็เลยเปิดให้เข้าชมนะครับ เฉพาะคนที่ได้รับวัคซีนมาแล้วนะครับ ครบโดสเลยนะครับ นี่พี่ไดโนเสาร์ของเราก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ก็เราจะเปิดให้เข้าชมคนที่มีผลตรวจ ATK ก็ได้นะครับ 72 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆหนูๆมากับผู้ปกครองนะครับ ก็ใช้ผลตรวจของผู้ปกครองนะครับ ก็มากับผู้ปกครองเนาะ ก็เข้าชมฟรี แล้วอีกอย่างก็คือว่าที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนื่องด้วยว่าข้างในของเราอ่ะ ก็เกือบ 100% แล้วล่ะนะครับ เราก็ยังเปิดให้เข้าชมแบบไม่ทางการนะครับ บรรยากาศภายนอกนะครับ ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์อยู่ เราจะใช้สถานที่ชั่วคราวนะครับ ในการเข้านะครับ ประตูหน้าเข้าไม่ได้นะครับ เราจะมีประตูข้างๆครับ จอดรถตรงบริเวณเทศบาลตำบลเกาะคาหลังพระนเรศวรติดถนนพหลโยธินเลย แล้วก็เข้ามาทางนั้นนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางก็ขึ้นมาได้ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกโซนหนึ่งที่บอกว่าเป็นโซนเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็คือโซนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ เพราะว่าที่ทางภาคเหนือของเราเนี่ยมี เหมืองใช่ไหมมีเหมืองถ่านหินอะหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ในการทำเหมืองขุดค้นเหมืองทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีการ ค้นพบพวกฟอสซิลของ สิ่งมีชีวิตพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือฟันของช้างสี่งานะครับที่ชื่อว่าสเตโกโลโฟดอนนะครับ อันนี้คือของจริงนะที่เราได้มาจากเหมืองถ่านหินแม่เมาะนะครับ นี่เป็นบริเวณของฟันกรามนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นปุ่มนูนๆขึ้นมานะครับ ลักษณะของมันก็จะไม่เหมือนกับช้างปัจจุบันนะครับ อันนี้คือช้างสี่งา โอเค เดี๋ยวเราลอง ไปดูในโซนต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ทางทีมงาน Lampang Geology Museum กำลังเตรียมการ ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ เราก็ ใกล้ที่จะเปิดพร้อมให้ผู้เข้าชมได้รับบริการแล้ว เราก็มีการปรับปรุงนิดๆหน่อยๆ ใครที่เคยมาแล้วอาจจะมาเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาเพิ่มไปบ้าง ก็ลองเข้ามาดูนะครับ วันนี้พาเข้ามาชมในโซนของมนุษย์โบราณนะ เรามีแบบจำลองของ มนุษย์โบราณนะครับ แล้วอีกโซนหนึ่งที่พร้อมนำเสนอนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนของการขุดค้นทรัพยากรแร่นะครับ โมเดลที่ผม ยืนอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ก็เป็นการเรียงแร่หรือว่าร่อนแร่ตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าที่ลำปางเนี่ย เขาจะมีการร่อนทองคำ ในน้ำนะครับ ในแม่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างแร่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็พามาชมอีกหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ่านหินนะก็คือถ่านหินลิกไนท์นั่นเองนะครับ ก้อนก็จะดำๆความเปราะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเอาไปหุงข้าวอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือถ่านหินลิกไนท์ที่ พบที่เหมืองแม่เมาะนะครับเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้ดูอีกหนึ่งโซนนะครับ โซนนี้จะมืดแล้วล่ะ เราจะเรียกว่าเป็นอุโมงค์นะครับ เพื่อเข้าไปยัง โซนสุดท้ายที่อยู่ข้างล่างแห่งนี้นะครับ นั่นคือโซนของห้องจำลองแผ่นดินไหวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมุดอุโมงค์นี้เข้าไปสู่ด้านนอกนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามแล้ววันนี้อาตี๋พาไปคลิปพิเศษพามาชมในที่ทำงานของตัวเอง ก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับแวะเวียนเข้ามาได้ ช่วงนี้ชมฟรีครับ เริ่มเปิดพิพิธภัณฑ์วันที่ 2 นะครับ ตามมาตรการของ รองรับนโยบายของการเปิดประเทศนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบคลิปนี้ใครอยากจะเข้ามาเที่ยวมาชมที่ Lampang Geology Museum แห่งนี้ที่อำเภอเกาะคานะ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ก็คือตั้งแต่วัน อังคารจนถึงวันอาทิตย์ 9:30 นจนถึงประมาณ 4 โมงนะครับ จอดรถที่ลานจอดรถชั่วคราวนะครับ ของเทศบาลเกาะคาแล้วก็เข้ามายังตามป้ายนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบคลิปนี้อยากตามอาตี๋มาทางนี้นะครับ ก็อย่าลืมให้ไลค์กด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอาตี๋คนนี้จะพาไปที่ไหนนั้น แล้วเรามาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย 再见。